และนี่คือประวัติเซอร์วิสศูนย์ทุกระยะของรถที่โมกำลังจะรีวิวดังต่อไปนี้นะคะ รถสุดฮอตใหม่ๆ ราคาเบาๆมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะโมอยู่กับเจ้าตัว Honda Civic 1.5 Turbo EL Plus ปี 2022 ค่ะ ซึ่งเจ้าคันนี้มีโฉมที่เรียกว่า Civic FE โดยเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง 1,500 cc Turbo ค่ะ ที่มาพร้อมกับขุมพลัง 178 แรงม้าเลยค่ะ และแรงบิด 240 นิวตันเมตร โมบอกเลยค่ะว่าเป็นรถซีดานที่ขับสนุกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ พร้อมกับกันชนที่เป็นแนวนอน หน้าใหม่ล่าสุดของเจ้า Civic ตอนนี้เลยค่ะ ด้านข้างเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าเรามีแม็กเดิมพร้อมยางใหม่แถมไปให้ด้วยนะคะ ประตูเป็นแบบ keyless นะคะ เราสามารถถือกุญแจไว้แล้วก็คล้องมือเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับตัว EL Plus นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังแท้สีครีมสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ และเบาะของเจ้าคันนี้ก็ยังเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ และสามารถปรับได้ 8 ทิศทางค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเต็มระบบพร้อม Adaptive Cruise Control ค่ะ เรือนไมล์เป็นแบบ LED กึ่ง Analog จอกลางขนาด 8 นิ้ว พร้อมรองรับ USB Bluetooth Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ แอร์เป็นแอร์แบบ Digital Auto และข้างล่างนี้นะคะ เป็นช่องชาร์จ USB-A ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ เบรกมือเป็นแบบเบรกมือแบบไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีพื้นที่กว้างมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีช่องชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนเบาะหลังนะคะ ก็ยังมีที่วางแก้วมาให้ด้วยค่ะ มาถึงทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟเบรกเป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ VTEC Turbo ที่บ่งบอกว่าเป็นเครื่องที่ใหม่แล้วสำหรับราคาของเจ้า Civic คันนี้นะคะ อยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ0บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็ฟรีประกันภัยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถกันได้ที่ HPC Garage ของเราเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC วันนี้โมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย